สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะครับโดยเราจะเน้นไปในเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินในช่วงสิบวันนี้เนี่ยดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะมีโชคลาภทางด้านการเงินทางด้านไหนบ้างและควรจะระมัดระวังเกี่ยวกับในด้านการเงินทางด้านไหนบ้างกันนะครับชาวลัคนาราศีตุลไพ่ที่ออกมาเป็นไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณเล็งเห็นได้ว่าในช่วงนี้คุณจะมีอำนาจคุณจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะครับ คุณเป็นคนที่มีโอกาสที่จะคิดหรือวางแผนทางด้านการเงินได้เป็นอย่างดีแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของข้อตกลงที่อาจจะต้องมีการเจรจากันมากสักนิดนึงแต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมไม้ร่วมมือกับคู่ค้าใหม่ๆหรือคู่สัญญาใหม่ๆซึ่งก็อาจจะต้องมีการตกลงให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราอาจจะขัดผลประโยชน์กันในภายหลังก็อาจเป็นไปได้นะครับ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยค่อนข้างจะใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวการสนุกสนานเฮฮาค่อนข้างมากเลยทีเดียวบางคนก็จะชอบไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆหรือการเสพความสุขในสิ่งต่างๆที่ตัวเองนั้นต้องการนะครับอาจจะค่อนข้างที่จะมีเงินเข้ามาแล้วก็อยากจะซื้อข้าวซื้อของในสิ่งที่ตัวเองต้องการเยอะชาวลัคนาราศีตุลได้ไพ่เทพศุกร์ก็ย่อมเล็งเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้มีโอกาสที่จะใช้จ่ายไปกับในเรื่องของการเสพความสุขให้กับตัวเองในลักษณะของการซื้อความสุขใช้เงินซื้อในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการแต่งตัวการเที่ยวเตร่ต่างๆก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งบ่งบอกได้ว่าการที่คุณมีเงินนั้นคุณก็สร้าง balance ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็อยากจะบอกว่าในช่วงสิบวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นไปซะทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการจับจ่ายเข้ามาอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้ไพ่ไกรทองปราบชาละวันอาจจะมีปัญหาจุกจิกมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องทำให้คุณนั้นหงุดหงิดใจในบางเรื่องบางราวหรือนอกแผนภาระค่าใช้จ่ายที่คุณได้วางเอาไว้แต่ถ้าหากคุณตั้งตัวตั้งมือรับเอาไว้หรือพยายามคิดให้รอบคอบเพราะเนื่องจากคุณเป็นคนที่คิดเยอะคุณเป็นคนที่ไตร่ตรองอะไรต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้มันผ่านพ้นไปซึ่งทุกๆอย่างจะมีโอกาสได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน อีกทั้งคุณได้ไพ่พระพิรุณบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีโอกาสที่จะเติบโต เกี่ยวกับในเรื่องของทางด้านการเงินที่ดีได้แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับรวมทั้งมีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเกี่ยวกับการเดินทางการซื้อยานพาหนะใหม่ๆหรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยานพาหนะก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยการเติบโตทางด้านโชคลาภทางการเงินของคุณนั้นก็มีโอกาสที่จะมาจากสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือทำสิ่งที่คุณนั้นได้เคยแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องในเรื่องของการเงินในอดีตและฐานะทางการเงินของคุณนั้นก็จะค่อยๆขยับตัวดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีโอกาสที่จะตั้งตัวได้อย่างที่ตัวเองนั้นสมปรารถนาแต่อย่างไรก็ดีต้องบอกชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้นะครับว่าคุณได้ไพ่พระแม่คงคาหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เหมือนกัน ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้พยายามนะครับอย่าช่วยเหลือใครจนมากเกินไปเพราะคุณมีโอกาสเดือดร้อนได้คุณอย่าพยายามไปค้ำประกันใครหรือว่าไปกู้ยืมเงินแทนใครออกหน้าแทนใครจนมากเกินไปการช่วยเป็นสิ่งที่ดีเพราะคุณนั้น ยิ่งช่วยก็อาจจะเป็นคนที่ยิ่งได้รับนะครับแต่ว่าการช่วยของคุณนั้นหากทุ่มเทมากเกินไปใจอ่อนมากเกินไปอาจจะสร้างความเดือดร้อนหรือช่วยคนแบบไม่มีเหตุไม่มีผลหรือไม่ดูหน้าดูหลังให้ดีอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเองได้ ดังนั้นก็อยากจะให้คุณนั้นระมัดระวังในสิ่งนี้ให้ดีเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ดีโดยภาพรวมแล้วของชาวลัคนาราศีตุลนั้นต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถคุณจะมีโอกาสที่ได้ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานและจะทำให้เกิดโชคลาภเกี่ยวกับทางด้านการเงินได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่การเงินของคุณนั้นจะเจริญเติบโตมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีโอกาสที่จะได้รับเงินจาก คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆมีการตกลงกันได้ในช่วงนี้อีกทั้งยังมีเงินที่สามารถใช้จ่ายเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวการซื้อรถการท่องเที่ยวก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความสุขสดชื่นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงสิบวันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งมีโอกาสได้โชคฟุกๆบางครั้งบางคราวนิดๆหน่อยๆก็อาจเป็นไปได้และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงสิบวันนี้ที่เกี่ยวกับโชคลาภทางด้านการเงินครับ